Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันกิฟเก๋จาก Super Model นะคะก็วันนี้ก็มาสัมภาษณ์น้องดรีมนะคะก็คนนี้ดังมากเลยนะคะในการตีสิบน้องดรีมมีอะไรจะพูดกับผู้ชมไหมคะ
สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์ใจสิบค่ะ วันนี้นะคะ หนูได้มางานแถลงข่าว ของ นายกสตรีศรีอภัยนะคะ หนูดีใจมากเลยค่ะ หนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ เออค่ะฝากเนื้อโอ้สุดยอดเลยนะคะที่ฝากเนื้อฝากตัวแล้วคุณน้องนะคะ
ว้าวสุดยอดเลยน้องเขา ครับ
คุณน้องแนะนำตัวเองเลยค่ะชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชภสารสิงห์ยวัฒนานะคะ ชื่อเล่นก็ชื่อน้องเปเป้ค่ะ วันนี้เปเป้ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มางานแถลงข่าวค่ะ ก็เปเป้ขอฝาก หนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ หนังเรื่องตำรวจปืนโหดค่ะ
ตำรวจปืนโหด
โอ้โห
เด็กน่ารักดังนี้ไปเล่นตำรวจปืนโหด
<laughs>
ว้าว
พี่ขา
อ่า
น่ารักอย่างนี้ก็จริงนะคะ แต่อย่าคิดว่าไม่โหดนะค
โอ้
โอ้
ะ
โห
โหสุดยอดเลย
อันนี้ ขอยื่นไมค์ให้คุณกิรติเลยนะคะ
<laughs> เขาโยนมาป้าบเลย <laughs> โยนมาป้าบเลยนะครับดีใจที่น้องๆทั้งสองคนนะครับมาร่วมรายการกับเราหวังว่าแวะไปเยี่ยมช่องนะครับของ Super Model Networks บ้างนะครับวันนี้นะครับครูกีรตินะครับกับพี่นะครับกิ๊บเก๋นะครับมาสนุกสนานกับเด็กๆนะครับอยากพูดอะไรพูดเลย
อย่าพูดเลยค่ะ
ไม่ใช่ครูกีรติค่ะ แต่เป็นพี่กีรติแล้วก็พี่กิ๊บเก๋ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ชอบจังเลยมาออกรายการบ่อยๆนะแบบนี้
เออจะได้เป็นพี่ละ
มาอยู่แล้วค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรานะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับไปช่องเราบ่อยๆ นะครับช่อง Super Model
ไปอยู่แล้วค่ะ
Model นะคะ
Networks นะครับมาเจอพี่กีรติกับพี่กิ๊บเก๋
เก๋นะคะ
นะมาเจอกันบ่อยๆนะสวัสดีครับสวัสดี เยี่ยมมาก
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500